พี่โอพาท่องแล้วไง พี่โอพาท่องแล้ว อ่า พี่โอพาท่องแล้วไงนี่ไงพี่โอพาท่อง
ไปดูรถถังรถถังรถถัง
คือตัวของน้องเนี่ยเขาชอบทหารค่ะ คือไปเจอน้องครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่งานกาชาด คือด้วยความที่น้องเนี่ยเขา คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลมาตลอดเลย ไม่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 ได้ใช้ชีวิตภายนอก แล้วพอดีเขา เอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้ได้ออกจากโรงพยาบาลเขาก็แบบ เขาอยากเป็นทหาร คุณย่าก็เลยพามาเที่ยวงานกาชาด แล้วก็มาในซุ้มของกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งซึ่งก็เลยได้เจอกับ
อืม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.ออฟนะคะ แล้วก็แล้วก็เจอกับพี่แพรที่อยู่ในในในงาน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ก็คือเราด้วยด้วยพี่แพรเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของกองบัญชาการกองทัพไทยก็ก็ทำคอนเทนต์ปกติ และหลังหลังหลังจากนั้นก็คือก็ยังไม่ได้มี contact อะไรกันมากมายก็คือก็คือทำทำอ่าทำคลิปแล้วก็ลง TikTok ส่วนตัวของแพรไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทีนี้ย่า ย่าเนี่ยเขาก็บอกเขาก็มาเล่าให้ให้ฟังที่หลังนะคะ ว่าเพื่อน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 ของย่าเนี่ยเขาเขาเห็นคลิปติ๊กติ๊กนาคลิปน้องน้ำมนต์ใน TikTok ของพี่แพรก็เลยก็เลยแบบอ่ามากดไลค์กดแชร์ก็เลยแบบอ่ามีความติดต่อรู้จักกันมากมากขึ้นและทีนี้ พอถึงจากจากงานกาชาดเดือนธันวามาถึงเดือนมกราคุณย่าเขาก็ติดต่อมาอีกติดต่อผ่านตรงช่องทาง TikTok เนี่ยแหละค่ะว่า อยากจะให้น้องเนี่ยมาเที่ยวงานวันเด็กกองทัพไทยจะจะได้ไหมเพราะคือน้องเนี่ยมีมีวีลแชร์ไม่สามารถเดินได้กลัวแบบกลัวว่าถ้าไปเนี่ยแบบ จะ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 เป็นการแบบ อะไรแบบคือย่าเขาก็เกรงใจอะนะคะว่าอ่า
อืม
ไปไปสร้างความลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้พอแพรก็เรียนเรียนผู้บังคับบัญชาซึ่งซึ่งทุกท่านเนี่ยแบบโอ้เต็มใจให้น้องมามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พี่แพรก็ไปรับน้องที่บ้านแล้วก็พามาตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจนจนปีนี้ก็ก็ก็มีความสัมพันธ์ว่าก็คือเราก็เอ็นดูน้องสงสารน้องคือสมองน้องเนี่ยเขาเขาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาพูดจาแล้วก็คือเป็นเด็กที่ฉลาดมาก
อืม อืม
ก็แบบคุยพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน จนมาปีนี้ก็ก็ยังพามาเที่ยวที่ที่กองทัพไทยเหมือนเดิมท่านท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดผอ.ก็ให้การแบบต้อนรับอย่างอย่างดีเหมือนเดิม เราก็ทำเต็มที่กับน้องแบบไม่เหนื่อยไปกับน้องก็ enjoy เราก็สนุกไปด้วยกับน้อง
อืม
คือเห็นเขามีความสุขเราเราในฐานะที่ใช่แบบเราเป็น
เราก็มี
เราเป็นทหารแล้วเราก็เป็นประชาชนคนนึงเป็นแบบ ที่เราเห็นเด็กคนนี้เราได้แบบได้ทำหน้าที่ที่ให้สานสานฝันเขาให้ความสุขเขาแพรก็แบบดีใจมากดีใจมากแล้วก็ยังบอกว่านอกจากที่เขาบอกว่าเขาโชคดีได้เจอเราอะเราอะโชคดีได้เจอเขาเพราะมันมันสามารถเอาความคิดหรือว่าพฤติกรรมต่างๆของน้องคำพูดของน้องเนี่ยมามามาใช้เป็นพลังบวกในชีวิตของเราได้อะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ